เอาละครับ วันนี้เราจะชวนมาดำดิ่งไปกับการทำงานของร่างกายที่มันสุดยอดมากๆเลย นั่นก็คือระบบประสาทสัมผัสของเรานั่นเองครับ ที่ทำให้เรารับรู้โลกใบนี้ได้ มาดูกันว่ามันทำงานยังไง เนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยนะครับจะแบ่งเป็น ห้า ส่วนหลักๆ ด้วยกันเลย ตั้งแต่ประตูบานแรกที่เปิดรับโลกรอบตัวเรา ไปจนถึงบทสรุปที่ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนควบคุมทุกอย่าง เริ่มต้นกันเลยนะครับกับส่วนแรกประตูสู่โลกภายนอก เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เอ๊ะ ร่างกายเราเนี่ยมันแปลงพลังงานต่างๆ รอบตัวให้กลายเป็นประสบการณ์ที่เราสัมผัสได้ยังไงกัน ใช่แล้วครับ ต้องบอกว่าประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้าต่างที่เปิดรับภาพเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนนักแปลชั้นยอดเลยล่ะ ที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา คอยเปลี่ยนทุกอย่างทั้งแสง ทั้งแรงสั่นสะเทือน ทั้งสารเคมี ให้กลายเป็นภาษาที่สมองของเราเท่านั้นที่จะเข้าใจได้ เอาละครับ จากภาพรวมเรามาเจาะลึกกันที่ระบบแรกกันเลย โลกของเสียงและการทรงตัวครับ ซึ่งศูนย์กลางของเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ที่อวัยวะที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมากๆ ก็คือหูของเรานี่เอง เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าไอ้การสั่นสะเทือนเบาๆในอากาศเนี่ยมันกลายมาเป็นเพลงโปรดที่เราฟังแล้วอินสุดๆ หรือกลายเป็นเสียงแตรรถที่เตือนให้ระวังตัว มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันคำตอบทั้งหมดมันซ่อนอยู่ในหูของเรานี่แหละครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาเข้าใจพระเอกของเรื่องกันก่อน นั่นก็คือคลื่นเสียงครับ คลื่นเสียงเนี่ยมันเดินทางมาเป็นคลื่นใช่ไหมครับ คุณสมบัติหลักๆ ของมันก็มี สอง อย่าง คือความถี่ที่ทำให้เราได้ยินเป็นเสียงสูงเสียงต่ำ กับความเข้มที่ทำให้เรารู้สึกว่าเสียงมันดังหรือเบา ซึ่งหูของคนเราเนี่ยเก่งมากนะครับ เพราะมันรับเสียงได้ในย่านความถี่ที่กว้างมากเลย ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ หูของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือหูชั้นนอกทำหน้าที่เหมือนจานดาวเทียมเลยครับ คอยรวบรวมคลื่นเสียงเข้ามา ต่อมาคือหูชั้นกลาง อันนี้เปรียบเหมือนแอมป์หรือเครื่องขยายเสียง และสุดท้ายคือหูชั้นใน ตรงนี้แหละครับคือจุดที่เวทมนต์มันเกิดขึ้นจริง ๆ คือการเปลี่ยนการสั่นให้กลายเป็นสัญญาณไฟฟ้าส่งไปที่สมอง ทีนี้เรามาตามติดการเดินทางของคลื่นเสียงไปทีละสเต็ปกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลยใบหูของเราจะทำหน้าที่รวบรวมเสียงให้เข้าไปในรูหู ไปเจอด่านแรกคือแก้วหู มันก็จะสั่นตามจังหวะเสียงเลยครับ พอแก้วหูสั่นปุ๊บ มันก็จะไปดันกระดูก สาม ชิ้นที่เล็กที่สุดในร่างกายเรา ก็คือกระดูกค้อน ทั่ง และโกลน เจ้า สาม ชิ้นนี้มันทำงานเหมือนคันงัดเลยครับ ช่วยกันขยายแรงสั่นให้มันแรงขึ้นไปอีกหลายเท่า ก่อนจะส่งพลังสุดท้ายเนี่ยไปที่คอเคลียที่อยู่ในหูชั้นใน ซึ่งมีลักษณะเป็นท่อก้นหอย มีของเหลวอยู่ข้างใน แรงสั่นนี้ทำให้ของเหลวข้างในเกิดเป็นคลื่น ไปกระตุ้นเซลล์ขนเล็กๆ นับพัน และจังหวะนี้แหละครับ ที่เสียงทางกายภาพถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้าส่งตรงไปให้สมองตีความในที่สุด สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ และถ้าจะพูดถึงพระเอกตัวจริงของการได้ยินก็ต้องยกให้เจ้านี่เลยครับ Organ of Corti โครงสร้างเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในคอเคลียนี่แหละครับ คือศูนย์กลางของการได้ยินที่แท้จริง เพราะมันเป็นที่อยู่ของเซลล์ขนจำนวนมหาศาลทำหน้าที่เหมือนไมโครโฟนชีวภาพ จิ๋วๆ ที่คอยเปลี่ยนแรงสั่นให้เป็นสัญญาณประสาทครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องของหูยังไม่จบแค่นั้น เพราะมันไม่ได้มีดีแค่เรื่องการได้ยินอย่างเดียว มันยังเป็นศูนย์บัญชาการระบบการทรงตัวของเราอีกด้วย ใช่แล้วครับ ในหูชั้นในของเราเนี่ย มันมีระบบที่ทำงานเหมือนไจโรสโคปหรือเครื่องวัดการทรงตัวติดตั้งอยู่ด้วย มันจะมีส่วนที่เรียกว่า vestibule คอยจับการเคลื่อนที่ในแนวตรง อย่างเวลาเราขึ้นลงลิฟต์ มันใช้ผลึกแคลเซียมเล็ก ๆ ที่ชื่อว่าโอโทลิทเนี่ยแหละครับ คอยกลิ้งไปมาตามแรงโน้มถ่วง เพื่อบอกสมองว่าเรากำลังเคลื่อนที่ไปทางไหน ส่วนอีกอันคือท่อเครื่องวงกลม สาม ท่อที่วางตั้งฉากกัน อันนี้จะคอยจับการหมุนของหัวเรา ไม่ว่าจะพยักหน้า ก้มหน้าหรือส่ายหัว ทั้งหมดนี้ทำงานประสานกันเพื่อให้เราทรงตัวอยู่ได้ครับ โอเคครับ จากเรื่องของแรงสั่นและการเคลื่อนไหวทางกายภาพ คราวนี้เรามาเปลี่ยนโหมดไปสู่การรับรู้ทางเคมีกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของรสชาติและกลิ่นครับ มาดูกันว่าร่างกายเราถอดรหัสโมเลกุลต่างๆ รอบตัวได้ยังไง สองประสาทสัมผัสนี้เนี่ยทำงานเป็นทีมกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ แต่ก็มีหน้าที่ต่างกันอยู่ การรับรสเนี่ยเป็นการสัมผัสระยะประชิดเลย คือเราต้องเอาอาหารเข้าปากก่อน ถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงกินได้ไหม ในขณะที่การรับกลิ่นเนี่ยเป็นเหมือนหน่วยสอดแนมระยะไกลครับ ช่วยให้เรารู้ว่ามีอะไรอยู่รอบๆตัวเรา และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ กลิ่นนี้แหละครับที่เป็นตัวทำให้รสชาติของอาหารมันสมบูรณ์แบบขึ้นมา แล้วเราลิ้มรสได้ยังไงล่ะเลยครับ กระบวนการมันก็เริ่มง่ายๆเลย พออาหารเข้าไปในปาก โมเลกุลของมันก็จะละลายไปกับน้ำลาย จากนั้นสารละลายนี้ก็จะไหลเข้าไปในรูเล็กๆ บนลิ้น ไปเจอกับตุ่มรับรส ซึ่งข้างในก็จะมีเซลล์รับรสอยู่ พอเซลล์พวกนี้ถูกกระตุ้นปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณผ่านเส้นประสาทสมอง พุ่งตรงไปที่สมองเพื่อบอกว่า เฮ้ย นี่มันรสหวานนะ หรือนี่รสเปรี้ยวอะไรทำนองนั้นครับ แต่ถ้าพูดถึงความพิเศษจริง ๆ ต้องยกให้การรับกลิ่นเลยครับ เพราะมันเป็นประสาทสัมผัสเดียวที่มีทางด่วนพิเศษ ส่งสัญญาณตรงไปถึงสมองส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์และความทรงจำโดยตรงเลย ไม่ต้องผ่านส่วนอื่นก่อน เนี่ยแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมแค่ได้กลิ่นอะไรบางอย่างแวบเดียว ก็สามารถดึงความทรงจำเก่าๆ หรือความรู้สึกบางอย่างให้กลับมาได้แบบทันทีทันใด เอาละครับ เราไปต่อกันที่อวัยวะรับความรู้สึกที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในร่างกายของเรา แล้วก็หลากหลายที่สุดด้วย นั่นก็คือผิวหนังของเรานั่นเองครับ ผิวหนังเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่เปลือกหุ้มร่างกายที่ใหญ่ที่สุด แต่มันคือเครือข่ายเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ใหญ่ที่สุดและครอบคลุมที่สุดของเราด้วย ลองนึกภาพดูสิครับว่าในผิวหนังแค่พื้นที่เล็กๆ หนึ่ง ตารางนิ้วเนี่ย มันมีปลายประสาทรับความรู้สึกอยู่เป็นร้อยๆ จุดเลยนะ ที่คอยรายงานทุกอย่างตั้งแต่ลมพัดเบาๆ ไปจนถึงอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปแม้แต่นิดเดียว ถ้าเราซูมเข้าไปดูใต้ผิวหนังชั้นนอกที่เราเห็นกัน ในชั้นที่เรียกว่าผิวหนังแท้ โอ้โห ตรงนั้นเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการเลยครับ มันอัดแน่นไปด้วยตัวรับสัญญาณที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน บางตัวเก่งเรื่องจับแรงกดเบาๆ บางตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสั่นสะเทือน บางตัวก็ทำหน้าที่เป็นเทอร์โมมิเตอร์คอยวัดความร้อนความเย็น แล้วทั้งหมดนี้ก็ทำงานร่วมกับหลอดเลือดต่อมเหงื่อต่อมไขมัน เพื่อสร้างเป็นระบบป้องกันและรับรู้ที่สมบูรณ์แบบสุดๆครับ และหนึ่งในความรู้สึกที่สำคัญที่สุดที่ผิวหนังรับรู้ได้ก็คือ ความเจ็บปวด ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแย่ๆนะครับ แต่มันคือระบบเตือนภัยชั้นยอดของร่างกายเราเลย เป็นเหมือนเสียงไซเรนฉุกเฉินที่ดังขึ้นมาเพื่อบอกว่า เฮ้ ตอนนี้มีอันตรายเกิดขึ้นนะ ต้องรีบจัดการด่วน มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นการทำงานของอวัยวะต่างๆ ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นคนเก็บข้อมูลจากทั่วทุกสารทิศ แต่ท้ายที่สุดแล้ว คนที่นำข้อมูลทั้งหมดมาเรียบเรียง มาประมวลผลให้กลายเป็นเรื่องราว ก็คือสมองของเรานั่นเอง ลองนึกภาพตามแบบนี้ดูนะครับ อวัยวะรับสัมผัสต่างๆ ของเราไม่ว่าจะเป็น หู ตา จมูก ลิ้น ผิวหนัง ก็เปรียบเหมือนกับนักดนตรีแต่ละคนในวงออเคสตราวงใหญ่ แต่ละคนก็เล่นเครื่องดนตรีของตัวเองไป เล่นโน้ตของตัวเองไป พวกเขารวบรวมข้อมูลดิบมา ไม่ว่าจะเป็นการสั่นสะเทือน สารเคมีหรือแรงกด แต่สมองของเรานี่แหละครับ ที่ทำหน้าที่เป็นวาทยากร หรือ conductor คอยควบคุมและผสมผสานตัวโน้ตทั้งหมดจากนักดนตรีทุกคน ให้กลายเป็นบทเพลงที่ไพเราะ สอดคล้องและมีความหมาย ซึ่งบทเพลงนั้นก็คือความเป็นจริงที่เรารับรู้กันอยู่ทุกวันนี้เองครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าสิ่งที่ประสาทสัมผัสของเราทำเป็นแค่การรวบรวมข้อมูลดิบๆ เท่านั้น นั่นก็หมายความว่า ภาพความเป็นจริงที่เราทุกคนเห็นและรู้สึกอยู่นี้ มันถูกสร้างขึ้นโดยสมองของเราอย่างนั้นหรือ แล้วความเป็นจริงที่สมองของเราสร้างขึ้นมา มันจะเหมือนหรือต่างจากความเป็นจริงที่สมองของคนอื่นสร้างขึ้นมา มากน้อยแค่ไหนกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกข้อมูลเพื่อคุณโดยเฉพาะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบใกล้ตัวเราที่สุด แต่กันน่าทึ่งมากๆเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือระบบประสาทรับความรู้สึกของเราครับ กลไกที่สร้างโลกทั้งใบของเราขึ้นมา ตั้งแต่เสียงที่เราได้ยิน รสชาติที่ลิ้มลอง ไปจนถึงสัมผัสบนผิวหนังเลย
ใช่เลยค่ะ เรากำลังจะพาไปดูเบื้องหลังกันว่า ประสบการณ์ทั้งหมดเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์อะไรเลยค่ะ แต่มันเป็นกระบวนการทางชีวเคมีที่แบบซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะมาถอดรหัสกันวันนี้ก็มาจากเอกสารบรรยายด้านสรีรจิตวิทยาเลย
ใช่ค่ะ ที่จะแสดงให้เห็นเลยว่า คลื่นในอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นกระแสประสาทในสมองเราได้ยังไง
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังสิ่งที่เราเจอทุกวันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น งั้นเรามาเริ่มกันที่คู่หูที่ทำงานด้วยกันตลอดเวลา แต่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงเลย นั่นก็คือ การได้ยินและการทรงตัวครับ
เป็นคู่หูที่น่าสนใจมากค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เสียงที่เราได้ยินเนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็คือคลื่นที่เดินทางผ่านอากาศ ซึ่งมันมีคุณสมบัติหลักๆ สองอย่าง ก็คือความถี่หรือความทุ้มแหลมที่วัดเป็นเฮิรตซ์
อืม
กับอีกอย่างคือความแรงหรือความดังที่วัดเป็นเดซิเบล อย่างหูของคนเราก็จะได้ยินเสียงในช่วงความถี่กว้างๆเลย คือ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วตัวที่ทำหน้าที่แปลงคลื่นที่ว่าให้กลายเป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้ ก็คือหูของเรานี่เอง ซึ่งโครงสร้างมันจะแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ เลยนะคะ คือหูชั้นนอก ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นใน
ครับ
เริ่มจากด่านแรกสุดเลยคือหูชั้นนอกค่ะ ประกอบด้วยใบหูที่ทำหน้าที่เหมือนจานดาวเทียมเลย คอยรวบรวมคลื่นเสียงให้เข้ารูหูของเรา
แล้วในรูหูนี้เองก็มีสิ่งที่หลายคนอาจจะรู้สึกรำคาญใจอยู่ นั่นก็คือ ขี้หู
อาจจะฟังดูไม่น่าพิสมัยเท่าไหร่นะคะ แต่จริง ๆ แล้วขี้หูหรือซีรูเมนเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ
หรอครับ
ค่ะ มันเป็นเหมือนยามรักษาความปลอดภัยชั้นเยี่ยม ที่ร่างกายสร้างขึ้นเองเลย คอยดักจับฝุ่นผง หรือแมลงเล็กๆ ไม่ให้เข้าไปทำอันตราย พอคลื่นเสียงผ่านด่านนี้ไป ก็จะไปเจอกับเยื่อแก้วหู ซึ่งเป็นแผ่นเยื่อบางๆ ที่จะสั่นตามจังหวะคลื่นเสียง
เหมือนหน้ากลองเลย
ใช่ค่ะ เหมือนหน้ากลองเลย จุดนี้เองที่พลังงานคลื่นเสียงถูกเปลี่ยนเป็นแรงสั่นสะเทือนทางกายภาพ
พอการสั่นสะเทือนเริ่มขึ้น ก็เท่ากับว่าเรากำลังเข้าสู่พื้นที่ของหูชั้นกลางแล้วสินะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในหูชั้นกลางนี้มีกลไกที่น่าทึ่งมากๆ ซ่อนอยู่ มันคือชุดกระดูก สาม ชิ้นที่เล็กที่สุดในร่างกายเลย ทำงานต่อกันเป็นทอดๆ เหมือนคันโยกจิ๋ว
อ๋อ ที่มีค้อนทั่งโกลนใช่ไหมครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ หน้าที่ของมันคือการขยาย แรงสั่นสะเทือนจากเยื่อแก้วหูให้แรงขึ้นกว่า ยี่สิบ เท่า ก่อนจะส่งพลังต่อไปยังหูชั้นใน นอกจากนี้ยังมีท่อเล็กๆ ที่ชื่อว่าท่อยูสเตเชียนที่เชื่อมจากหูชั้นกลางไปที่หลังโพรงจมูกของเราด้วยค่ะ
อ๋อ ท่อนี้เองที่ทำให้เราหูอื้อเวลาขึ้นเครื่องบินหรือไปที่สูงสูง
ใช่เลยค่ะ
หรั่งหรือกลืนน้ำลายก็คือ การพยายามเปิดท่อนี้เพื่อปรับความดันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยปรับสมดุลความดันทั้งสองฝั่งของเยื่อแก้วหู ป้องกันไม่ให้เราปวดหู ทีนี้พอแรงสั่นถูกขยายจนได้ที่แล้ว ก็จะถูกส่งต่อไปยังศูนย์บัญชาการสุดท้าย นั่นคือหูชั้นในค่ะ
มาถึงส่วนที่ซับซ้อนที่สุดแล้ว
ที่นี่เลยค่ะ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย หูชั้นในเป็นโครงสร้างที่เต็มไปด้วยของเหลว แล้วก็มีหน้าที่หลักสองอย่าง อย่างแรกคือการได้ยิน ซึ่งเกิดขึ้นในอวัยวะรูปก้นหอยที่ชื่อว่าคอเคลียร์
ในก้นหอยเล็กๆ นี่ มีอะไรที่ทำให้เราได้ยินเสียงเพลงหรือเสียงคนพูดได้ครับ
ภายในคอเคลียร์จะมีสิ่งที่เรียกว่า organ of Corti ค่ะ ซึ่งบนนั้นมีเซลล์รับเสียงตัวจริงอยู่ เป็นเซลล์เล็กๆ ที่มีขนละเอียดมากๆ เรียกว่าเซลล์ขน
เซลล์ขน
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ พอแรงสั่นจากหูชั้นกลางส่งมาถึง มันจะทำให้ของเหลวในคอเคลียร์เริ่มกระเพื่อมเป็นคลื่น
ครับ
ซึ่งคลื่นของเหลวนี้จะไปพัดให้เซลล์ขนพวกนี้โค้งงอ
อ๋อ
การโค้งงอเนี่ยแหละค่ะ คือวินาทีที่แรงสั่นสะเทือนเชิงกล ถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า หรือกระแสประสาทส่งตรงไปให้สมองแปลความหมาย
โห แสดงว่าการที่เราได้ยินเสียงดัง ๆ นาน ๆ จนหูเริ่มไม่ดี ก็เพราะว่าเซลล์ขนพวกนี้มันถูกคลื่นกระแทกจนพังไปอย่างถาวรเลยเหรอครับ
เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เซลล์ขนพวกเนี้ยบอบบางมาก แล้วพอเสียหายแล้วก็ไม่สามารถงอกใหม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่การป้องกันการได้ยินถึงสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม
ทีนี้หน้าที่ที่ สอง ของหูชั้นในก็คือการทรงตัว ซึ่งมีอีกสองส่วนคอยดูแลอยู่คือ vestibule กับ semicircular channel
มันทำงานต่างกันยังไงครับสองส่วนนี้
ตัว vestibule จะคอยตรวจจับการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง อย่างการก้มเงย หรือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหลัง ข้างในมันจะมีเซลล์ขนที่ถูกทับด้วยผลึกแคลเซียมเล็กๆ คล้ายๆ ก้อนกรวดจิ๋วๆ ที่เรียกว่าโอโทลิท
โอโทลิท
ค่ะ พอเราเอียงหัว ก้อนกรวดพวกนี้ก็จะกลิ้งไปตามแรงโน้มถ่วง ไปกระตุ้นเซลล์ขนทำให้สมองรู้ว่าหัวเรากำลังเอียงไปทางไหน
อ๋อ
ส่วน semicircular channel เนี่ย ให้ลองนึกภาพเหมือนเครื่องวัดการหมุนในสมาร์ทโฟนเลยค่ะ
ไจโรสโคป
ใช่ค่ะ มันเป็นท่อครึ่งวงกลม สาม ท่อที่วางตั้งฉากกัน คอยตรวจจับการหมุนของศีรษะทุกแกน พอเราหันหน้าหรือหมุนตัว ของเหลวในท่อนี้จะไหลไปกระตุ้นเซลล์ขนอีกชุดหนึ่งทำให้สมองรู้ว่าเรากำลังหมุนอยู่
สุดยอดเลย เพิ่งจะเข้าใจวันนี้เองแหละครับว่า อาการเวียนหัวหลังจากที่เราหมุนตัวติ้วๆ ก็คือของเหลวในท่อพวกเนี้ย มันยังไหลไม่ยอมหยุดนั่นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ มันยังเคลื่อนที่อยู่ สมองก็เลยยังได้รับสัญญาณว่าเรากำลังหมุนอยู่
เอาล่ะครับ จากการรับรู้คลื่นและการเคลื่อนที่ซึ่งเป็นเรื่องทางกายภาพ ตอนนี้เราลองเปลี่ยนมาดูการรับรู้โลกในระดับโมเลกุลกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือการรับรสและการรับกลิ่น
เริ่มที่การรับรสนะคะ อวัยวะหลักก็คือลิ้นของเรา ซึ่งเต็มไปด้วยปุ่มเล็กๆ ที่เรียกว่าตุ่มรับรสหรือ taste bud พวกนี้คือเซ็นเซอร์ตรวจจับสารเคมีดีๆ นี่เองค่ะ
ที่น่าสนใจคือตุ่มรับรสพวกเนี้ยมันมีวันหมดอายุด้วยนะครับ มันจะเสื่อมแล้วก็สร้างใหม่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ วงจรชีวิตมันสั้นมาก
แล้วที่สำคัญคือรสชาติอร่อยๆที่เรารับรู้เนี่ย มันไม่ได้มาจากลิ้นอย่างเดียวนะ แต่ต้องอาศัยกลิ่นจากจมูกมาช่วยปรุงแต่งด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ สองอย่างนี้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมาก ถ้าเราเป็นหวัดคัดจมูกนะ รสชาติอาหารจะจืดไปเลย
จริงด้วยครับ
ภายในตุ่มรับรสจะมีเซลล์ที่คอยยื่นขนเล็กๆ ออกมารับโมเลกุลของอาหาร เมื่อสารเคมีจับกับเซลล์รับรส ก็จะเกิดสัญญาณประสาทวิ่งไปตามเส้นประสาทสมองคู่ที่ เจ็ด และ เก้า ผ่านก้านสมองและทาลามัส ไปจบที่ cerebral cortex เพื่อให้สมองบอกเราว่า นี่คือรสหวาน เค็ม เปรี้ยว หรือขม
พอพูดถึงรสก็ต้องพูดถึงคู่หูของมันอย่างการรับกลิ่น ซึ่งเป็นประสาทสัมผัสที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ กลิ่นควันไฟจางๆ ก็เตือนภัยเราได้ หรือแค่กลิ่นฝนตกบนดินแห้งๆ ก็พาเราย้อนกลับไปวัยเด็กได้เลย
สิ่งที่ทำให้การรับกลิ่นพิเศษมากๆเลยก็คือ เซลล์รับกลิ่นของเรานั้น จริง ๆ แล้วมันคือเซลล์ประสาทโดยตรงเลยค่ะ
เป็นเซลล์ประสาทเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่ปลายด้านหนึ่งยื่นออกมาสัมผัสกับอากาศในโพรงจมูกเลย ถือเป็นเซลล์ประสาทที่เปิดเผยต่อโลกภายนอกมากที่สุดในร่างกายแล้ว เมื่อโมเลกุลกลิ่นลอยมาจับกับปลายประสาทนี้ สัญญาณจะถูกส่งตรงไปยังสมองทันที
แล้วมันไปที่ส่วนไหนของสมองครับ ถึงได้เชื่อมโยงกับความทรงจำได้รุนแรงขนาดนั้น
นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดเลยค่ะ สัญญาณกลิ่นจะถูกส่งผ่านเส้นประสาทสมองคู่ที่ หนึ่ง ไปยัง olfactory bulb จากนั้นข้อมูลจะถูกแยกไปสองทางหลักๆ ทางแรกไปที่สมองส่วนขมับ เพื่อระบุว่านี่คือกลิ่นอะไร
กลิ่นกาแฟหรือกลิ่นดอกมะลิ
ใช่ค่ะ แต่อีกทางหนึ่งจะส่งตรงไปยังสมองส่วนหน้า ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอารมณ์และความทรงจำ
โอ้โห
มันเป็นเส้นทางที่ตรงและเก่าแก่มาก ไม่ต้องผ่านสถานีคัดกรองเยอะเหมือนประสาทสัมผัสอื่น ๆ นี่คือเหตุผลทางชีววิทยาที่ว่าทำไมกลิ่น ถึงกระตุ้นความทรงจำและอารมณ์ได้รุนแรงและฉับพลันขนาดนั้นค่ะ
มิน่าล่ะครับ แล้วภาวะที่บางคนไม่ได้กลิ่นเลยที่เรียกว่า anosmia หรือภาวะบอดกลิ่น ก็น่าจะส่งผลกระทบกับชีวิตมากกว่าที่คิดนะครับ
มาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องความอร่อยของอาหาร แต่รวมถึงความปลอดภัยด้วย
แล้วเรื่องการชินกลิ่นล่ะครับ ทำไมเราถึงชินกับกลิ่นน้ำหอมตัวเองเร็วจัง
เพราะระบบรับกลิ่นของเราปรับตัวได้เร็วที่สุดในบรรดาประสาทสัมผัสทั้งหมดค่ะ มันถูกออกแบบมาให้สนใจกลิ่นใหม่ ๆ ที่อาจเป็นสัญญาณของอันตรายหรืออาหาร พอสมองเรียนรู้ว่ากลิ่นนั้นไม่เป็นภัยและอยู่ตลอดเวลา มันก็จะลดความสนใจลงไปเองโดยอัตโนมัติ
เป็นนกลไกการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งเสนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เอาละครับ เดินทางมาถึงประสาทสัมผัสสุดท้ายที่ห่อหุ้มร่างกายเราทั้งหมดไว้ นั่นก็คือผิวหนัง เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่สุดของเราที่รับรู้ได้ทั้งการสัมผัส แรงกด อุณหภูมิไปจนถึงความเจ็บปวด
ถ้าเราดูโครงสร้างผิวหนังนะคะ จะมีชั้นนอกสุดคือ epidermis ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเซลล์ที่ตายแล้วหรือขี้ไคล กับชั้นที่ลึกลงไปคือ dermis หรือผิวหนังชั้นใน ซึ่งเป็นเหมือนชุมชนที่มีชีวิตชีวามาก
ชุมชนเลยเหรอครับ
ค่ะ เป็นที่อยู่ของทั้งปลายประสาทรับความรู้สึก หลอดเลือด ต่อมเหงื่อ ต่อมไขมันทุกอย่างรวมกันอยู่ที่นี่เลย
แล้วความไวของผิวหนังแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันด้วยใช่ไหมครับ อย่างปลายนิ้วเรานี่จะไวมาก แต่ที่หลังอาจจะไวน้อยกว่า
ถูกต้องค่ะ เพราะความหนาแน่นของปลายประสาทมันต่างกัน ทีนี้เรามาเจาะลึกความรู้สึกที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่ผิวหนังรับรู้ นั่นคือความเจ็บปวด
ครับ
ตัวรับความเจ็บปวดคือปลายประสาทอิสระที่กระจายอยู่ทั่วไปหมดเลย ซึ่งมันสามารถส่งสัญญาณความเจ็บปวดได้หลายรูปแบบ ทั้งแบบเจ็บแบบแปลบเหมือนโดนเข็มทิ่ม เจ็บแสบๆร้อนๆ หรือเจ็บแบบปวดตื้อ
แล้วร่างกายเรามีวิธีจัดการกับความเจ็บปวดพวกนี้ยังไงบ้างครับ
ๆ มีกลไกที่น่าสนใจมากค่ะ อย่างแรกคือทฤษฎีประตูควบคุม หรือ Gate Control Theory
ประตูควบคุม
ค่ะ แนวคิดนี้บอกว่าที่ไขสันหลังของเรา มีเหมือนประตูที่คอยควบคุมสัญญาณความเจ็บปวดที่จะส่งขึ้นไปสมอง
อ๋อ นี่คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมเวลาเราเดินชนขอบโต๊ะปุ๊บ สัญชาตญาณแรกคือต้องเอามือลูบบริเวณที่เจ็บทันที
ใช่เลยค่ะ
การลูบมันไปช่วยปิดประตูไม่ให้สัญญาณความเจ็บปวดส่งไปถึงสมองได้เต็มที่เหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การกระตุ้นประสาทรับสัมผัสแบบอื่น อย่างการลูบเนี่ย จะเข้าไปแย่งช่องทางส่งสัญญาณทำให้สัญญาณความเจ็บปวดผ่านประตูนั้นไปได้น้อยลง หลักการนี้เป็นพื้นฐานของเครื่องมือแพทย์อย่างเครื่องเทนส์ด้วยนะคะ
อืม
ส่วนอีกกลไกก็คือการใช้ยาแก้ปวดกลุ่ม โอปิเอตส์ อย่างมอร์ฟีน ที่จะเข้าไปจับกับตัวรับในสมองและไขสันหลัง เพื่อยับยั้งสัญญาณความเจ็บปวดที่ปลายทางเลย
แล้วความรู้สึกคันล่ะครับ มันต่างจากความเจ็บปวดยังไง ในเมื่อมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเหมือนกัน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ความรู้สึกคันเกิดจากการกระตุ้นปลายประสาทแบบเบาๆ และมีการเคลื่อนที่ แต่สิ่งที่ต่างกันอย่างชัดเจนคือผลลัพธ์ทางอารมณ์ค่ะ
อารมณ์
ใช่ค่ะ ความเจ็บปวดจะทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ หรือถูกคุกคาม ในขณะที่ความคันจะทำให้เรารู้สึกรำคาญ มันเป็นสัญญาณคนละแบบที่กระตุ้นให้เราเกาเพื่อกำจัดสิ่งที่มารบกวนออกไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย วันนี้เราได้เดินทางสำรวจระบบประสาทรับความรู้สึกกันมาทั้งหมด ตั้งแต่หู จมูก ลิ้น ไปจนถึงผิวหนัง จะเห็นว่าทั้งหมดนี้ทำงานประสานกันอย่างซับซ้อนและน่าทึ่งมาก ๆ เพื่อถักทอโลกแห่งความเป็นจริง และประสบการณ์ทั้งหมดของเราขึ้นมาในทุกๆ วินาทีเลย
การได้เข้าใจกลไกเหล่านี้ทำให้เราเห็นถึงความมหัศจรรย์ของร่างกายเราได้ชัดขึ้นเลยนะคะ ว่าทุกอย่างที่เราเห็นได้ยินหรือรู้สึก ล้วนผ่านกระบวนการแปลงสัญญาณที่ละเอียดอ่อนและแยบยลอย่างไม่เชื่อ
ครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากทิ้งท้ายด้วยแง่มุมที่น่าคิดหนึ่ง วันนี้เราคุยกันถึงประสาทสัมผัสที่เชื่อมต่อเรากับโลกภายนอกเป็นหลัก
อืม
แต่ในเอกสารก็ยังพูดถึงสัมผัสภายในด้วยนะครับ เช่นการรับรู้ว่าแขนขาเราอยู่ตรงไหนโดยต้องมอง หรือความรู้สึกหิวที่มาจากอวัยวะภายใน ก็น่าคิดนะครับว่าประสบการณ์ในแต่ละวันของเราถูกกำหนดจากสิ่งที่เราเห็นหรือได้ยินจากภายนอกมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับสัญญาณเงียบๆที่ร่างกายส่งมาจากข้างในตัวเราตลอดเวลา